1. ความเข้มข้นเป็นโมลาร์ เป็นการวัดความเข้มข้นโดยใช้จำนวนโมลของตัวถูกละลายต่อปริมาตรของสารละลายเป็นลิตรจากสูตร m เท่ากับ n ส่วน v โดยที่ m เท่ากับโมลาร์ n เท่ากับจำนวนโมลของตัวถูกละลาย v เท่ากับปริมาตรของสารละลาย สรุปสั้นๆนะครับ โมลาร์คือโมลของตัวถูกละลายต่อลิตรของสารละลาย ใช้สูตร m เท่ากับ n ส่วน v ในการคำนวณ คำนวณจำนวนโมลจากมวลของสารแล้วแทนในสูตรโมลาร์ ใช้ในการเตรียมสารละลายและการคำนวณปฏิกิริยาเคมี 2. ความเข้มข้นร้อยละเปอร์เซ็นต์ของสารละลาย เปอร์เซ็นต์ W ต่อ W เปรียบเทียบมวลของตัวถูกละลายกับมวลสารละลาย เปอร์เซ็นต์ W ต่อ V เปรียบเทียบมวลของตัวถูกละลายกับปริมาตรของสารละลาย เปอร์เซ็นต์ V ต่อ V เปรียบเทียบปริมาตรของตัวถูกละลายกับปริมาตรของสารละลาย ใช้ในการเตรียมสารละลายทางเคมีและทางการแพทย์ 3. ความเข้มข้นเป็นโมแลล เป็นหน่วยความเข้มข้นที่เป็นอัตราส่วนของจำนวนโมลของตัวถูกละลายต่อมวลของตัวทำละลายใน 1 กิโลกรัม จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ m สามารถเขียนเป็นสูตรได้ดังนี้ โมแลลเท่ากับโมลของตัวถูกละลายส่วนน้ำหนักของตัวทำละลาย ตัวอย่างจงคำนวณหาโมแลลของกรดซัลฟูริกจำนวน 12.52 กรัมที่ละลายในน้ำ 220 กรัม วิธีทำครับจำนวนโมลของกรดซัลฟูริกเท่ากับ 12.52 กรัมส่วน 98.09 กรัมต่อโมล เท่ากับ 0.128 โมล ดังนั้นสามารถคำนวณหาโมลาร์ของกรดซัลฟูริกได้ดังนี้ โมลาร์เท่ากับโมลของตัวถูกละลายส่วนน้ำหนักของตัวทำละลาย m เท่ากับ 0.128 โมล ส่วน 0.220 กิโลกรัม เท่ากับ 0.582 เพราะฉะนั้นเมื่อนำกรดซัลฟูริกจำนวน 12.52 กรัมที่ละลายน้ำ 220 กรัม จะมีความเข้มข้นเท่ากับ 0.582 m นะครับ 4. การเจือจางสารละลาย มีจุดประสงค์เพื่อเจือจางสารละลายที่มีความเข้มข้นกว่าให้มีความเข้มข้นน้อยลง หรือมีความเข้มข้นตามที่ต้องการ ใช้สูตรคำนวณคือ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 คำนวณได้ด้วยการใช้สูตรดังนี้ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 เมื่อ C1 เท่ากับความเข้มข้นจากสต็อก V1 เท่ากับปริมาตรที่ต้องใช้จากสต็อก C2 เท่ากับความเข้มข้นที่ต้องการ V2 เท่ากับปริมาตรที่ต้องการเตรียม จะได้ 2m คูณ V1 เท่ากับ 0.5m คูณ 500 ml V1 เท่ากับ 0.5m คูณ 500 ml ต่อ 2m V1 เท่ากับ 50 ml ปริมาตรที่ใช้จากสต็อกคือ 50 ml วิธีการเตรียมมีดังนี้ครับ 1. ปิเปตสารละลาย NaCl 2 โมลต่อลิตร มาจำนวน 50 ml ใส่ลงในฟลาสวัดปริมาตร 500 ml 2. เติมน้ำจนครบ 500 ml จะได้สารละลายที่มีความเข้มข้น 0.5 โมลต่อลิตร จำนวน 500 ml